สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพูดเรื่องเกมออนไลน์หลอกลวงคนนะคะ ที่หลอกให้คนเล่นเกมแล้วบอกว่าจะโอนเงินไปให้ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ได้เข้าไปเล่นเกมออนไลน์นะคะ gold miner mania แล้วก็เอ่อ Coin Win นะคะ coin winner two for two แล้วก็อีกเกมหนึ่งคือ big bang pongs นะคะ แล้วก็มีอีกหลายเกมเลยที่ลองเข้าไปเล่นดูเล่นแล้วก็ไม่ได้เงินค่ะ คือพอเล่นเล่นไปใช่ไหมคะ พอเราทำคะแนนได้เท่าที่เขาต้องการแล้วเขาก็จะให้เราถอนเงิน ใส่ บัญชีอีเมล PayPal เข้าไปหรือพร้อมเพย์เข้าไปค่ะ บางเกมนะคะก็แบบว่ามีเทคนิคเป็นเล่ห์เหลี่ยมก็คือ เวลากรอก PayPal ค่ะไม่สามารถกรอกเครื่องหมาย at sign ตัว A แล้วมีวงกลมได้ค่ะทำให้กรอก PayPal ไม่สำเร็จก็คือถอนเงินไม่ได้นั่นเองนะคะ บางเกมก็ใช้วิธีแบบว่า ถอนเงินสำเร็จแต่ว่าให้รอคิวเป็น เก้าพัน คิวเลยนะคะ แล้วคิวจะค่อยๆลดลงลดลงทุกวัน บางวันเนี่ยลดลงเป็นพันกว่า แต่พอยิ่งอยู่ๆไปจำนวนที่ลดลงมันน้อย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 จนนิ่งนะคะ มีหลายคนบอกบอกว่าพอถึงคิวที่เก้าร้อยก็นิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ลดลงเลยค่ะ บางเกมเออบางเกมก็ให้ใส่เลขพร้อมเพย์เข้าไปนะคะ แล้วให้รอห้าวัน เงินถึงจะเข้า พอรอห้าวันปุ๊บมันตั้งขึ้นมาใหม่ ให้รอไปอีกห้าวันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บางเกมก็ตั้งให้รอห้าวัน พอถึงห้าวันปุ๊บมันขึ้นว่าถอนเงินให้คุณเรียบร้อยแล้ว แต่พอเข้าไปดูในบัญชีนะคะ ก็ไม่มีเงินเข้ามาค่ะ แม้แต่บาทเดียวไม่มีนะคะ คือสรุปเกมพวกนี้หลอกลวงหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปเล่นนะคะ ที่เขาได้จากเราคือเราไปดูโฆษณาสปอนเซอร์ของเขา มีคนมาซื้อโฆษณากับเกมเขา เขาได้เงินจากคนซื้อโฆษณานะคะ หลอกให้เราไปดูโฆษณาฟรี เราไม่ได้อะไรเลย เสียเวลาด้วยแทนที่จะเอาเวลาไปทำมาหากินไปทำงาน ไปเรียนหรือว่าไปทำอะไรที่สร้างเงิน หรือว่าดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลตัวเอง ก็ต้องมานั่งเล่นเกมเป็นวันๆนะคะ เกมเกมหนึ่งเนี่ยเล่นสามวันนะคะ กว่าจะผ่านด่านหมดนะคะ เสียเวลาเป็นอย่างมากเลยสร้างความเสียหายนะคะ ให้กับคนคนมากมายเลย แล้วก็เสียความรู้สึกด้วยเวลาที่ไปถอนเงินแล้วเงินไม่เข้าอะค่ะ รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เต็มเลยนะคะ ในคลิปของอาจารย์ในช่อง YouTube อะค่ะ คืออาจารย์ทำช่อง YouTube ใหม่ชื่อ Princess Aphrodite นะคะ หรือจะเรียกเป็นช่องเบนจามินชุนหวัฒน์ก็ได้นะคะ เป็นอันเดียวกันค่ะ ก็คือลองเข้าไปดูได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์เต็มเลยว่าเล่นเกมแล้วไม่ได้เงินนะคะ คือที่อาจารย์ทำเป็นคลิปขึ้นมา อาจารย์ไม่ได้มีเจตนาว่าจะตั้งใจเพื่อทำคลิปนะคะ คืออาจารย์เข้าไปเล่นนี่อาจารย์ก็อยากได้เงินเหมือนกัน แล้วพอเข้าไปเล่นแล้วมันไม่ได้เงิน อาจารย์ก็เลยมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูถ่ายเป็นช็อตๆแต่ละวันเลยนะคะ ว่ายอดคิวมันลดยังไง ยอดจำนวนการรอมันลดยังไง แล้วเงินมันไม่เข้ายังไง ถ่ายให้ทุกคนดู ให้เป็นหลักฐานให้เห็นเป็นชัดเจนเลย จะได้ไม่มีใครตกไปเป็นเหยื่อของไอ้เกมพวกนี้อีกนะคะ คือสิ่งที่คนเล่นเกมพวกนี้เจออาจจะไม่ร้ายแรงอะไรแค่เสียเวลา เสียความรู้สึกนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีไม่ดีอะค่ะ มันทำให้คนแบบ เสียหมกมุ่นเนี่ยไปเล่นเกมแล้วถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้วมันไม่ได้สักทีค่ะ มันอาจจะมีอะไรที่เสียหายมากกว่านั้นถ้าเป็นเด็กเยาวชนอาจจะเสียการเรียนได้นะคะ ต้องระวังด้วยเกมพวกนี้ถ้าเกิดใครร้องเรียนได้ก็ รบกวนไปร้องเรียนให้หน่อยนะคะแต่อาจารย์ไม่รู้จะไปร้องเรียนตรงไหนเพราะว่ามันไม่มีขึ้นโชว์เลยว่าเกมนี้มันของบริษัทอะไรมีอีเมลติดต่ออะไรค่ะมันไม่มีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเล่นแล้วพบว่ามันหลอกลวงก็มาคอมเมนต์ได้นะคะเข้ามาดูในช่องอาจารย์เลย นะคะจะยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ